สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องยูจินไปทำอะไรลูก
วันนี้จะมาปลูกต้นไม้
นี่ไงที่พ่อเตรียมมาให้ น้องยูจินบอกว่าน้องยูจินอยากปลูกต้นไม้ พ่อก็เลยเตรียมเบี้ยมะละกอไว้ให้แล้วเจ็ดต้น
ฮะ
พ่อ
ต้นอะไรอ่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปปลูกพ่อจะ ไปเอาฝุ่นก่อนไปเอาฝุ่นขี้วัวก่อน
ฝุ่นขี้วัวเหรอ
ใช่อยู่ทางนี้ ใช่ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ทำดีๆนะ มาแล้ว พ่อเตรียมต้นไม้ให้น้องยูจินแล้วขุดหลุมแล้วด้วย น้องยูจินจะปลูกเองหรือจะให้พ่อปลูก มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเวลามันโต
ไปแล้วค่ะ
ใช่
โอเค อยู่ดีจะเอาไปขายกับพ่อด้วย
โอเค โอเคเอาดินใส่ค่ะ ใส่อีก โอเคใส่อีกใส่ใส่เยอะเลย ใส่เยอะเลย ความพยายามพอแล้วพอแล้ว
ด้วยนะคะ